สวัสดีครับทุกๆท่าน สถาบันพระคริสตธรรมศึกษาออนไลน์ที่ชื่อว่า Faith Bible Institute ผมก่อตั้งสถาบันนี้ขึ้นเพื่อจะเป็น โดยมีจุดประสงค์เพื่อจะสนับสนุนส่งเสริมประสิทธิภาพในการรับใช้ของของศิษยาภิบาล ผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักร ผู้นำคริสตจักร รวมทั้งพี่น้องคริสเตียนที่มีความปรารถนาที่อยากจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในเชิงลึก โดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมเรียนได้โดยผ่านระบบออนไลน์ เพราะว่า เจตนาของของสถาบันเนี่ยก็คือพัฒนาความรู้ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในพระคำดำรงชีวิตด้วยพระวจนะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะในการที่จะปรนนิบัติรับใช้ สถาบันพระคริสตธรรมศึกษาออนไลน์ Faith Bible Institute ก่อตั้งมาปีกว่าแล้ว แล้วก็มีนักศึกษาที่ให้ความสนใจเข้ามาเรียนในทุกรายวิชาเนี่ยตอนนี้เกินกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบคน อยากจะบอกอย่างนี้ เพียงแค่มีหัวใจในการที่จะใฝ่เรียนรู้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สามารถที่จะเรียนพระคัมภีร์ได้โดยโดยผ่านระบบออนไลน์เนี่ยแล้วก็แต่ละคนแต่ละคนสามารถจัดเวลาจัดจัดความสะดวกของตัวเองในการที่จะเรียนรู้ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะถามตอบได้ในชั่วโมงเรียนที่เป็นไลฟ์สดก็ถามคำถามได้หรืออาจจะย้อนกลับไป เรียนซ้ำแล้วก็อาจจะถามกลับมาผ่านทางช่องคอมเมนต์ในไลฟ์ Facebook หรือว่าในในไลน์ในไลน์กลุ่มหรืออาจจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมที่ที่เป็นผู้สอนว่ามีมีข้อสงสัยมีประเด็นคำถามในเรื่องนี้เรื่องนั้น ได้ตลอดเวลาและในไลฟ์ Facebook ในการสอนเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดู ย้อนกลับไปไปเรียนซ้ำกี่ครั้งกี่หนไม่มีข้อจำกัดไม่มีวันหมดอายุเลย แล้วที่สำคัญทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ในสถาบันนี้โดยไม่จำกัดพื้นฐานความรู้ ซึ่ง อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานความรู้อย่างที่เรียนในในระบบปกติแต่สามารถเข้ามาเรียนตรงนี้ได้เพียงแต่ว่าการการสำเร็จตามตามหลักสูตรก็จะต้องมีตัวนี้เป็นตัวประกอบนั้นนั่นก็ว่ากันในตอนท้าย แล้วก็ ยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียทุกคนสามารถที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นก็จะสะดวกในการเรียนรู้ สถาบันพระคริสตธรรมศึกษาออนไลน์เนี่ยจึงเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้พระคัมภีร์อย่างเป็นระบบแต่ว่ามีข้อจำกัดไม่สามารถที่จะละทิ้งการงานหรือว่าเดินทางความไม่สะดวกเหล่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงตอบโจทย์ในการที่จะพัฒนาความรู้ความเข้าใจเพื่อจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาในการเสริมสร้างคริสตจักรของทุกคนทุกแห่ง วิชาต่างๆที่เปิดสอนไปแล้วเนี่ย จนถึงขณะนี้มาถึงวิชาที่สิบ ได้แก่วิชาสำรวจพระคัมภีร์ใหม่แล้วก็เบื้องหลัง สำรวจพระคัมภีร์เดิมแล้วก็เบื้องหลังตอนที่หนึ่งพระธรรมปฐมกาลจนถึงเอสเธอร์ สำรวจพระคัมภีร์เดิมแล้วก็เบื้องหลังตอนที่สองพระธรรมโยบจนถึงมาลาคี หลักการตีความหมายพระคัมภีร์และการประยุกต์ใช้ ประวัติศาสตร์คริสตจักร หลักการสอนและการนำกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ การให้คำปรึกษาตามหลักของพระคัมภีร์จดหมายฝากจากเรือนจำของเปาโลและวิชาที่เก้าก็คือศาสนศาสตร์หนึ่งซึ่งกำลังจะจบในวิชานี้แล้ววิชาที่สิบที่จะเปิดสอนในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาจะเป็นศาสนศาสตร์ภาคที่สองนี่ก็คือรายวิชาที่เปิดเราจะเปิดครั้งละวิชาแต่ละวิชาจะเรียนสิบครั้งครั้งละ สองถึงสอง ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อวิชา ทุกรายวิชาเนี่ย นักศึกษาที่ที่สมัครเรียน ก็จะสามารถรับใบประกาศนียบัตร โดยเกณฑ์ในการรับประกาศนียบัตรจะเป็นอย่างนี้นะครับเขียนความรู้ที่ได้ได้เรียนรู้จากวิชานั้นๆ โดยที่จะมีในในแต่ละรายวิชาจะมีเอกสารประกอบแล้วก็ใช้ตัวนั้นเป็นอาจจะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นตัวพื้นฐานจากนั้นก็เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือที่ได้จากการค้นคว้าในในอินเทอร์เน็ตหรือที่ได้จากบทความหรืออะไรก็ตามที่จะเติมความรู้ลงไปเพื่อจะให้ให้สิ่งที่เขียนที่เป็นเอกสารตัวนี้ในการที่จะเอามาส่งเพื่อจะรับใบประกาศนียบัตรเนี่ยแต่สุดท้ายก็จะเป็นของของตัวนักศึกษาเองก็จะเป็นองค์ความรู้ที่มีที่ครบถ้วนที่กว้างแล้วสามารถที่จะเป็นเหมือนเป็นคู่มือของเราเองในอนาคตเมื่อจะเอาไปสอน เกณฑ์ต่อมาก็คือในบางวิชาเนี่ย อาจจะให้นักศึกษาเนี่ยได้เขียนคำพยานส่วนตัวเกี่ยวกับความรู้ที่ได้รับว่าความรู้ที่ได้รับเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเปลี่ยนพัฒนาความเชื่อของเราอย่างไร หรือในบางรายวิชาอาจจะมีการแบ่งปันถึงสิ่งที่เอาไปปฏิบัติเช่น อย่างยกตัวอย่างการให้คำปรึกษาอย่างนี้เรียนแล้วเราไปให้คำปรึกษาจริงๆ ผลมันเป็นยังไง โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะดูในรายวิชาว่ามีข้อกำหนดอะไรบ้างแต่ข้อกำหนดแน่นอนก็คือเขียนองค์ความรู้ขึ้นมาส่วนในข้อที่สองที่สามเนี่ยแต่ละวิชาแต่ละวิชาจะเป็นตัวตัวกำหนดมาอีกทีหนึ่ง สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือไม่ใช่เป็นข้อกำหนดว่าทุกคนต้องเขียน แบบนี้เฉพาะคนที่อยากจะรับใบประกาศนียบัตรเท่านั้นที่จะต้องเขียนแต่คนที่ไม่อยากรับอยากเรียนเท่านั้นเพื่อมีความรู้ก็ก็เรียนอย่างเดียวไม่ต้องเขียนอะไรไม่ต้องทำการบ้าน คราวนี้ใบประกาศนียบัตรจะไม่ใช่วุฒิบัตรคนละใบกันนะใบประกาศนียบัตรคือรับรองว่าได้เรียนวิชานี้แล้วก็มีความรู้ในวิชานี้แต่วุฒิบัตรเนี่ยจะเป็นภาพรวมของหลักสูตรซึ่งจะมีหลักสูตรในในระดับประกาศนียบัตรและเทียบเท่าปริญญาตรีเพราะฉะนั้นทั้งสองหลักสูตรเนี่ยมีมีจำนวนวิชาเรียนไม่เท่ากันประกาศนียบัตรเรียนยี่สิบสี่วิชาส่วนเทียบเท่าปริญญาตรีเนี่ยเรียนสี่สิบห้าวิชาเพราะฉะนั้นตัวนี้จะจะเป็นจะเป็นใบวุฒิบัตรที่จะบอกว่าคนนี้ได้ได้เรียนครบหลักสูตรในประกาศนียบัตรคนนี้ได้เรียนครบหลักสูตรในเทียบเท่าปริญญาตรีแต่ว่าเอกสารที่จะเอามาประกอบก็คือบรรดาใบประกาศนียบัตรทุกใบที่จะมาเป็นส่วนประกอบตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อันนั้นก็จะเป็นเรื่องเมื่อเมื่อจบตามหลักสูตรนะครับแล้วก็ในระหว่างนี้ ทางสถาบันกำลังดำเนินการที่จะให้พระคริสตธรรมออนไลน์ตรงนี้ อยู่ในอยู่ในระบบอย่างเป็นทางการนั่นหมายความว่าจะมีการที่จะยื่นจดทะเบียนหรือจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะให้เป็นเป็นสถาบันที่เหมือนกับว่าไม่ใช่ลอยๆแต่มีตัวตนจริงๆได้รับการยอมรับได้รับการรับรองแต่ว่านี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการการดำเนินการอยู่ สิ่งที่ พูดมาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างของใบประกาศนียบัตร แล้วทุกคนจะเห็นตัวจริง อยู่ในจอที่จะชัดกว่าแต่ว่าผมผมหยิบมาตรงนี้ก็ของหลายคนที่ได้ทำครบหลักสูตรตรงนี้ได้ได้ทำครบตามข้อกำหนดตรงนี้แล้วเขาเองก็จะได้รับภายในระยะเวลาใกล้ๆนี้เพราะฉะนั้นทุกคนที่ทำอย่างนี้ก็จะได้รับ มีบางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าเขาเขาไม่สามารถเขียนอะไรได้อย่างที่บอกจะทำยังไง ถ้ามันสุดความสามารถจริงๆอันนี้หนุนใจก่อนว่าเขียน องค์ความรู้อันนี้คืออยากให้ทำแต่ถ้ามันสุดความสามารถจริงๆทำไม่ได้ ติดต่อเข้ามาที่สถาบันเพื่อขอสอบ จะมีจะมีข้อสอบ ให้สอบแต่ว่าสถาบันจะจะเช็คดูว่าคนที่มาติดต่อขอสอบเนี่ยจริงๆเขาเขียนได้ไหมถ้าเขียนได้อยากให้เขียนยกเว้นว่ารู้ว่าไม่ได้เลยทำไงก็ไม่ได้มีความรู้แต่เขียนไม่เป็นโอเคกรณีแบบนี้ต้องมาสอบแล้วก็ข้อสอบก็จะต้องมีน้ำหนักเทียบเท่ากับสิ่งที่กำลังเขียนเลยเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมด ข้อพระคัมภีร์ที่ที่สถาบันยึดถือไว้เนี่ยก็คือ เพื่อทุกคนเนี่ยจะมีความรู้ความเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าในในสรรพปัญญาในการเติบโตฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะยึดมั่นเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างเป็นที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปถึงโคโลสี และตลอดเวลาเราทุกคนที่อยู่สถาบัน แล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนด้วยว่า พระองค์จะต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าจะต้องด้อยลง นี่คือสิ่งที่เป็นเหมือนกับ คติธรรมเป็นคติพจน์ประจำใจเราเรียนพระคัมภีร์ พระเจ้าต้องใหญ่ขึ้นแต่เราจะต้องเล็กลงนั่นคือความถ่อมใจขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ